เอาละครับ สวัสดีชาว LimpCK ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นกันต่อใน part ที่สามนะครับกับน้องลิฟคนนี้นั่นเองนะเจียวันนี้จะมีเรื่องราวอะไรให้ทำบ้างนะครับ น่าจะเป็นในเรื่องของการบุก dungeon แล้วนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันในเกมกันเลยนะครับ ว่าสนุกแค่ไหนครับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย เอาละเริ่มมาเราก็ต้อง craft detector นะครับ craft detector ยังไงเนี่ยไปดูซิ detector อยู่ใสหว่า อันนี้นะครับ detector นะครับ ใช้ copper นะกับ stone นะครับอย่างละหนึ่ง craft มาเลย เฮ้ย นี่มันเครื่องหาดราก้อนบอลแซดนี่หว่า เฮ้ย เกมนี้เราจะหาดราก้อนบอลได้ด้วยเหรอเนี่ย เก็บมาซิอ่ะฮะ เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเขาบอกว่าให้เราใช้ detector นะครับ กดแรกกดเจ็ด เอาละฉันจะหา dungeon เอากดเจ็ดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋อ แค่ใส่ไว้ในตัวครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้ dungeon มันจะมีเสียงนะ อ่านี่ไงเห็นไหมมันได้ยินเสียงนะครับ อ๋อ นี่เขาบอกว่าให้เราไปฆ่าบอสนะครับ ที่อยู่ใน dungeon นะ อุ้ยเหนื่อยเหนื่อย เฮ้ยพี่ พี่หมีอยู่ปะครับ พี่หมี พี่หมี อย่าฆ่าผมนะ ผมจะลองเข้าไปที่ dungeon นี้ก่อนนะครับ เอ้า dungeon นี้มันไม่ใช่เหรอเนี่ย โอ้อันนี้มันไม่มี dungeon ครับ ต้องไปอีกทางนึงนะ ผมมาผิดทางว่ะ อ่า นี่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  dungeon นี้ครับ พี่หมีอยู่นะ เราต้องจัดการพี่หมีก่อนครับด้วยการกด ห้า ยิงพี่หมี ไม่เลยพี่หมี จังไหนพี่หมีจังไหน มันนี่ล่วงไปเลยครับผม ไปเก็บ เก็บหนังพี่หมีก่อน ชื้อเรียบร้อย นี่ Dungeon of Island เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูใน dungeon นะครับ ชึบ เอาละ เฮ้ย เอ้ย โห ยิ่งใหญ่อยู่นะครับเนี่ย เอ้ย ผมรำคาญไอ้ รำคาญ detector มากเลยครับ เก็บไว้เฉยๆได้ไหม ไม่ต้องเอามาใช้ได้ไหม มันร้องตลอดเลยอะ ไอ้ detector มันร้องตลอดทุกคน อันนี้ผมกินได้หรือเปล่าครับ กด F กดแปดเอ้ย กดเก้า กดแปดเหรอ กดแปด กดเก้าครับ กินเอาอาหารเข้ามา โอเค มาฉันพร้อมแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะลองใช้เป็นอาวุธไม้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าดูมันดู ดูมันไม่น่าจะโหดในตัวพวกเนี้ย หุยแรงอยู่นะ เมื่อกี้ critical แน่เลยครับ สี่สิบสองนะ โอ้โห ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจ้ะ ไม่ธรรมดาจ้ะ เฮ้ย ได้มาเป็นพวกเขี้ยวด้วยนะครับ เออ เขี้ยวกับเขา เฮ้ยชอบไม่เนี่ย หวด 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 เฮ้ย ตัวนี้ก็ไม่ เฮ้ย ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่านะครับ มีของหรือเปล่า เดี๋ยวลองหาดูกันครับ เผื่อจะมีของแอบซ่อนอยู่แถวนี้นะ เออ ผมรำคาญเสียง detector จังเลยอะ ทำยังไงดีนะ อันนี้เราทำอะไรได้หรือเปล่า ทำอะไรไม่ได้ครับ เอ๊ะ ผมว่า detector มันต้องทำลายทิ้งนะ <laughs> อ๋อ นี่ครับ ไปคลิกขวาที่ detector มันก็หยุดแล้วนะครับ ไหนดูซิว่า เอ้ย นี่ไงกล่องเจอแล้ว เปิดเลย ได้อะไรมาครับ ได้หนัง โอเค หนังก็ยังดีนะ เราต้องไปฆ่าพี่หมีจำนวนเยอะมากนะ เพื่อจะได้หนังนะ ไอห้องสมุดนี้ตีได้ไหม ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราไปต่อนะ เฮ้ย มัน มันรีครับ มันรีนะ โอ้ย แบบนี้เรามาเก็บเวลได้เลยเนี่ย นี่แน่ เจ้าหนูน้อย เจ้าหนูน้อย หนูน้อย หนูน้อย ไหนดูดิว่าเราตอนนี้เลือดเราเหลือเท่าไหร่ครับ เฮ้ย เก้าสิบแปด ยังเหลือเยอะอยู่ เอาละ เราไปต่อดีกว่าครับ เผื่อเจอบอสนะ เขาบอกว่าให้ฆ่าบอสใน dungeon นี้นะครับ โอ้นี่นี่ไหไหไห มีไหต้องตีครับ มีไหต้องตี มีไหต้องตี ตีทิ้ง โอ้โห แล้วก็เปิดหีบมาจ้าได้อะไร ได้มาเป็นขนมปังนะครับ กับไม้เท้านะ ไม้เท้าเรามีแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปขายได้ครับ ของมีซ้ำเอาไปขายทิ้งให้หมดนะครับ เก็บและเรียบร้อย เรามีชุดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราก็มีหมวกนะ เราน่าจะพอสู้บอสตัวแรกได้อยู่นะครับ ไหนดูซิ บอสหน้าตาเป็นไง เฮ้ย มีบอสป่ะเนี่ย นายใช่ ไม่น่าใช่นะครับ มันยังมีประตูอยู่นะ นี่น่าจะเป็น เอ้ย โอ้โห ไอหมอนี่ ไม่ธรรมดา เฮ้ย ชุบ ล็อกหลบ เฮ้ย มัน dash ยังไงวะ ผม ผมอยากรู้นะ ว่าเหมือนผมอัพ ผมอัพ skill dash โอ้โห ตีทีละสี่ทีละเก้าครับ ก็ถือว่าไม่แรงนะ อะไรเพื่อน นี่ เป็นไงล่ะ เออ เวลเจ็ดไปดิครับผม เก็บของ เก็บของมาครับ เก็บของมา โอ้โห ของในนี้เพียบเลยนะครับ สมก็เป็น dungeon จริงๆ อ่า กด heal ซะหน่อยครับ กดหกเข้ามา heal วึ้ง เลือดเต็ม เอ้ย เมื่อกี้เรา level up นี่หว่า เลือดมันเต็มอยู่แล้วนะ heal ทำไมวะเนี่ย เปลือง mana โอเค ไหนดูของนี้มันมีอะไรหรือเปล่าครับ เอ่อ อันนี้ตีไม่ได้ครับ อันนี้ก็ตีไม่ได้นะ ฝั่งนู้นมีกล่อง โอเคครับผม เปิดกล่องมาได้อะไร โอ้โห ได้แต่แบบหนังนะครับ อันนี้เป็นประตูใหญ่แล้ว เอ้ย ผมว่า เราสามารถคราฟของอะไรได้หรือเปล่าวะ ดาบอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยเหรอ แต่ดาบไม่มีเลยนะ ไม่มีอาวุธเลยครับ ตอนนี้ สงสัยเราต้องใช้สายเวท สาย เรา <laughs> ต้องใช้สายเวท เราต้องใช้สายเวทเฉย โอเค ลองอัพ สาย magic ของเราสิครับ เฮ้ย นี่ไง เราสามารถอัพ tier สองได้แล้วนะครับ ผมคิดว่า เราจะเล่นเป็น อันนี้มันเป็นเหมือนกับเวทแบบ สาย Lightning Ball ป่ะ เนี่ยครับ สาย Lightning นะ น่าสนใจนะครับ อืม Runic ว่ะ อันนี้นะ Runic Storm นะครับ อันนี้เป็นสายที่เราเล่นมานะ เฮ้ย เราอัพเพิ่มได้ด้วยเหรอ เฮ้ย แต่ผมเอา Runic Storm ดีกว่า อัพเลยครับ ผมอยากลองใช้แบบสาย สาย rune ที่ผมเล่นนะ เอามันเอาออกมาไม่ได้เหรอ เดี๋ยวผมเก็บ อันนี้เข้า เข้าไปในตัวก่อน ลากออกมาใช้ไม่ได้ครับผม อุ๊ย โอ้โห โดนทุบ พี่โอ้โห ใจเย็นครับผม มานี่ มานี่มา อ้าว ติดเหรอ ติดบั๊กเหรอ นี่ไงเรา โอ้โห เอ๊ะ หรือว่ามันเป็นบัฟให้ สายรูนของเรายิงแรงขึ้น เมื่อกี้ผมไม่ได้อ่านนะครับ เดี๋ยวลอง ลองไปอ่านดูนะ เออ โอเค คิว คิวพี่เขา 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 เลเวลเจ็ดเหรอพี่ นี่อ่ะ นี่แหละ นี่นะ นี่แหละ นี่แหละ นี่แน่ นี่แหละ นี่แหละ นี่แน่ เออ ผม เอ้ย ผมยังไม่รู้เลยนะครับว่ากิ้งยังไง มันกิ้งยังไงวะนะ กดอะไรวะนะ อ๋อ กด C นะครับ กด C เป็นการกิ้งหลบนะครับ แบบนี้นี่เองนะ อันนี้ตีได้ปะไม่ได้ งั้นก็ ฮิวเลือดมาก่อนครับ ชิง แล้วก็ไหนดูดิว่าเมื่อกี้นี้เราอัพมามันเป็น skill อะไรครับ อ๋อ ก็คือว่าเราใช้ skill มันจะแรงขึ้นนั่นเองนะครับ เฮ้ย มีคนยืนรอเราอยู่ครับ แต่ว่าเราขอ เคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอเคลียร์ของก่อนนะ กลัวจะกลับมาไม่ได้นะครับ เก็บให้หมดเลย เฮ้ย เปิดมาได้กระดูกว่ะ โอ้โห ของนี่เยอะมากเลยนะครับ ไอเทมเต็มไปหมด เก็บมาเลยนะครับ แล้วมันมีไอเทมทำอาหารค่อนข้างเยอะนะ เราสังเกตอะเห็นปะ เนี่ยอาหารทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็นี้เป็น material ต่างๆนะ อุ้ยไอเทมทำอาหารค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับ อ่ะ ไหนดูสิ เจ๊สวัสดีครับ เปิดประตูให้หน่อย ได้หรือเปล่าครับ อ่ะ เปิดประตูแล้วครับผม เขาบอกว่าให้ดอทหลบดีๆนะ ไม่งั้นเธอจะซีมองเท่งแน่นอน เพราะว่าไอ้บอสตัวนี้มันโหดมากนะ เอาละครับผม ฉันจะเจอกับบอส โอ้โห ตัวเริ่มเลยนะครับ บอสโกเลม โกเลมอย่างนั้นเหรอ ยิงเข้าไป โอ้โห ยิงทีละห้าทีละสอง เอาอะไรไปสู้ เอาอะไรไปสู้ โอ้ยนี่ไง โดนแล้ว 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 เจ็บแล้ว เริ่มเจ็บแล้ว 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 เฮ้ยชาหลบหลบหลบ อะไรยิงอะไรมา หลบหลังเสา ได้หรือเปล่า เอาหลบหลังเสาครับ ไม่เป็นไรครับผม เออ เป็นการต่อสู้แบบวันอาทิตย์นะ หลังเสา โอ้โห ก็คือต้องชาร์จให้โดนไอ้จุดนี้ใช่ปะ เฮ้ยจะมาเฮ้ย โอ้โห เอ้ย หนึ่งเองอะ damage เข้าหนึ่งเองไงหนู โอ้โห อ่อน อ่อนแบบ อ่อนมากเลยครับผม บอสตัวนี้ นี่ โอ้โห แต่เราก็อ่อนเหมือนกัน <laughs> มันเข้าหนึ่งแล้วเข้าสองสามเหมือนกันนะครับ นี่นะ เฮ้ย มันมียี่สิบด้วยอะ damage อะ ต้องโจมตีที่หัวเหรอ โอ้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 อ๋อ มันโจมตีที่ตัวมันนั่นแหละนะครับ เออ อ๋อ นี่ไงครับ ต้องให้มันบินไปชนว่ะ เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เราต้องโจมตีตรงนี้มันนะ โจมตีดิเพื่อน เออ เป็นไงใกล้ตายยังครับบอส โอ้ อย่างนี้ easy ครับ ท่านี้ ยังไงก็หลบได้นะครับ อื้อหือ เจ้าบอส นี่ มาดิหันมา หันมาเซ่ นายเลเวลสิบห้าเองเหรอ โอ้โห ดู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 มันดูมัน มันน่าจะยิงอะไรมาสักอย่างนะครับ แต่ว่ามันอยู่หลังเสานะ ทำให้เราไม่โดนนะครับ สวัสดีพี่ เดินมา เดินมาซะหน่อยมา หันหน้ามาหน่อย เออ หันหน้า หัน หันหน้ามาสิ หันหน้ามา จะหันหนีไปไหนล่ะ เอ้ยเชิบหลบดิ เอาดูเอ้ย นี่ไงแล้ว ตายไปซะ โอ้มีของทองครับ ของทอง ได้เป็นอะไรครับผม โอ้ Refinery Stone อะไรสักอย่างไม่รู้นะครับ เมื่อกี้ ได้มานะ ไหนลองเช็คดิ นี่ครับ Midgard Refining Stone นะครับ นี่ได้มาจากบอสนะ โอเค โอเค ไม่มีแล้วบอส เฮ้ย น่าอะไรอ่ะ โอ้ ประติมากรรมที่ยิ่งใหญ่อันนี้ ฉันสามารถเข้าไปได้หรือเปล่า อ๋อ เข้าไปได้ครับผม เปิดตูแล้วเจอกล่องทองก็เปิดกล่องทองกันเลย อื้อหือ ได้เป็นดาบมาสองอันครับ ดาบมาสองอันแล้วก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็น herb โอ้โห ของเพียบเลยครับ copper ingot ก็มา โอ้ ได้ดาบมาด้วย copper นะครับ one hand sword ไหนดูซิ โอ้โห ดาบเพียบเลยครับผม นี่ก็เป็นดาบเหมือนกันนะ โอ้โห เอ้ย อันนี้ดาบนี้บวก เอ็ม Attack เป็นร้อยเลยครับ damage ร้อยหนึ่งนะ machete โอ้ อันนี้ร้อยสี่สิบเลยครับผม แมมลุก แมมลัก แมมลุก sword หนึ่ง อันนี้หนึ่งร้อยครับ แต่โอ้โห อันนี้ร้อยสี่สิบ ผมว่าร้อยสี่สิบ น่าสนใจกว่าครับ ไหนเรามาดู อันนี้เป็น Max Stamina บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อันนี้จะเป็น เอ่อ เลือดบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย เลือดบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ Stamina ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Movement Speed บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าอันนี้น่าสนใจกว่าเยอะเลยนะ ก็เอามาใส่แทนไอ้ไม้กากๆนี่แล้วกันนะครับ โอเค เอานี้มาลงสวมใส่เลยครับผม ไอ้ ฉันได้ดาบแล้ว โอ้โห ฉันจะเท่มากเลยนะจ๊ะ หมดแล้วบ่ โอเค หมดแล้วนะครับ แล้วเราก็ทำการออกจากดันเจียนนี้นะ ไปกันเลย เอ้า พี่หมี นี่แน่ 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 อื้อ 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 โอ้ พี่หมี สู้ฉันไม่ได้แล้วนะ ฉันได้ดาบมาแล้วนะ <laughs> เออ ว่าแต่ เดี๋ยวเราลองไปอีกดันเจียนหนึ่งดูดีกว่านะครับ ดูว่าอีกดันเจียนหนึ่งจะเป็นยังไง นี่นะ มันดันเจียนอยู่ตรงนี้นะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าดันเจียนตรงนี้เนี่ยมัน มันจะสามารถที่จะเข้าไปได้หรือเปล่านะครับ เอ่อ มีบอสโหดๆหรือเปล่านะ ต้องลองดูนะครับ รอพี่เขาเปิด พี่เปิดประตูให้หน่อย ประตูให้หน่อยครับโอ้ยมันมีเวลานี่หว่า เนี่ยเห็นป่ะ หนึ่งนาทีสี่สิบห้าวินาทีครับ ชืบ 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 ไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ฮึบ แต่ไม่น่าจะหมด แต่ไม่น่าจะหมด เร็ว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  แต่ไม่น่าจะหมดแล้ว ชึบ ไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับ หนึ่งนาทีเราต้องไปถึงจุดที่เราต้องการ ไป เฮ้ย นี่ก็ทันอยู่นี่ โอ้โห ทันแบบ ถมถ่ืนเลยนะครับ เคลียร์เรียบร้อย โอ้โห อันนี้ง่ายนะ นี่ง่ายเลยครับผม โอ้โห ได้ของอีกแล้วเนี่ย ชิง ไหนลองซิ เอาเปิดอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ กล่องแบบพวกกากเนี่ย โอ้โห ได้ wooden axe เอามาทำไมเนี่ย เอามาขายเหรอ โอเคครับ ได้เป็นหนังมานะครับ อันนี้เป็น herb นะ อันนี้ล่ะ โอ้นี่เป็น torch ครับ เปิดกล่องทองได้อะไรครับ เอ้า ได้ดาบนี่ machete อีกแล้วครับผม อือหือ ไหนลองดูซิว่าเราได้อะไรมาบ้างครับ คลิกมาดูซิ อันนี้เป็น เอ่อ สร้อยคอนะครับ Attack บวก ยี่สิบ Movement Speed บวก สาม นะ อันนี้เป็นหินลับมีดนะครับ หินลับมีดจะเพิ่มความแรง เอ้ย อันนี้เป็นมาเชเต้ที่ เหมือนมีการอัปเกรดอะไรมาสักอย่างนะครับตรงนี้นะ เฮ้ย ผมใส่ไอ้สร้อยคอนี่ก่อนนะ อ๋อ มันเป็นแหวนว่ะ ไม่ใช่สร้อยคอใช่ปะ amulet อะ โอเค ประมาณนี้เนาะ ของนอกนั้นก็เดี๋ยวเอาไปขายครับ อุ้ย ผ่านแล้ว สอง อีเวนต์แบบอย่างง่าย ไปดีกว่า ปึ๊บ เอ้า คุณหมีสปอนพอดีครับ คุณหมี คุณหมี คุณหมีสู้เราไม่ได้แล้วนะ คุณหมี <laughs> โอ้โห สบายเลยครับผม โอเค กลับมาแล้วนะจ๊ะ เขาบอกว่าให้เราคราฟบางสิ่งบางอย่าง นั่นคือ Ancient อะไรสักอย่าง ไอ้ของเต็มหมดเนี่ย โอ้ my gosh เดี๋ยวผมเอาของไปขายก่อนนะครับ บางส่วน อ่ะ เดี๋ยวเรามาคราฟเป็นกล่องกันดีกว่านะครับ เหมือนก็ เหมือนของเราจะเต็มบ่อยซะเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวหากล่องมาใส่ของกันดีกว่านะ อ่า นี่เป็นกล่องใส่ของนะครับ คราฟมาเลย ชิง เก็บมา คราฟเพิ่มอีกสักกล่องหนึ่งครับ กล่องใส่ของเราก็เอาไว้ข้างๆตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ เอาไว้ตรงเนี้ย สองอัน อันนึงเนี่ยเราจะใช้เอาไว้เก็บอาหารนะครับ พวกของเครื่องปรุงอะไรต่างๆที่เราแบบ ไม่ค่อยได้เอามาใช้ครับ ก็เดี๋ยวเอาไปเก็บเลยแล้วกันนะครับ ผมต้องเก็บแยกด้วยเหรอ เก็บรวมไม่ได้บอก อ๋อ เก็บรวมได้นะครับ เอ่อ อะไรที่เราไม่ค่อยได้ใช้บ้างอันนี้ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยกล่องเก็บอาหาร เก็บเห็ด เก็บไปก่อนครับ ขนมปังนี่ ไม่ค่อยได้ใช้เก็บไปก่อนครับ ส่วนใหญ่เรากินแต่เนื้อนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกขนมปังก็ เก็บไปก่อน นี่อะไรเนี่ย เก็บไว้ก่อนเลยครับผม อ่ะ น้ำมันอะไรต่างๆนะครับ ส่วนอีกกล่องนึงนะครับ เป็นกล่องอันนี้นะ เราจะเก็บพวก เอ่อ material นะครับ ที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะ material ที่แบบ แปลกๆ เราไม่ค่อยได้ใช้ อ่ะ อย่างเช่นในเขานี่เก็บไปก่อนเลยครับ sand เราเก็บไปก่อนนะครับ พวก sand อะไรพวกนี้นะ ไม้เรายังใช้อยู่นะครับผม อ่ะ เก็บของเสร็จหมดแล้วนะครับ เราก็ไปทำการ เผานะครับ craft ของนะ เขาบอกว่าให้ craft สิ่งที่เรียกว่า Ancient Iron Ingot นะครับ อ่ะ อันนี้ปะ อันนี้มัน Silver นี่หว่า craft ได้ยังไง Ancient Iron Ingot มันผมยัง craft ไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่มีเตาไอ้นั่นนะครับ เตา furnace นะ ยัง craft ไม่ได้ไหน ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองมาอัปเกรด สิ่งนี้ดูดีกว่านะครับ นี่นะ เราจะอัพ ยุคใหม่ของเรานะครับ ให้เป็น World Level สอง นะครับ มันต้องใช้ไอ้ Copper Shield นะ เอ๊ะ เราก็มีแล้วนี่หว่า Copper Shield นะครับ อีกอันนึงก็คือเป็น wheat ไอ้ถุงข้าวนะครับ เราต้องสร้างฟาร์มข้าวอ่ะ เอ่อ นี่ครับเขามี เขามี quest ให้พอดีเลยนะครับ สร้างฟาร์มข้าวห้าฟาร์ม สร้างยังไงก่อน อันนี้ครับ อันนี้นะครับ ฟาร์มข้าว สร้างมาห้าฟาร์ม เขาบอกว่าต้องการห้า แต่ว่า ผมจัดไปสักหกแล้วกันครับ เพื่อความสวยงามหกครับมาเลย อ่ะ มาทำฟาร์มกันดีกว่า หุย ฟาร์มมันใหญ่ดูใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย เออ เดี๋ยวกดอะไรนะ กด R ได้ไหม กด R ได้แต่ว่ามัน มันหมุน มันหมุนได้ มันเป็นเหลี่ยมแบบนี้ครับทุกคนนะ มันไม่หมุนแบบไปนั่นหรอ ไม่ได้เหรอทุกคน <laughs> โอเค มัน มันได้แค่นี้นะครับ มันไม่มีความเหลี่ยม เอ้ย โอเคอะ ผมตั้งไว้ โอ้ย แบบนี้มันไม่สวยเลยอะเด็ก ทำไงดีวะทุกคน <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไร เอาอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเค สร้างมาหกแปลง เอ้า มันทับกันเหรอเมื่อกี้ อันนี้มันทับกันว่ะทุกคน เอาออกได้ไหม เอาออกได้ด้วยครับ กด E ค้างนะ เบอร์เก้า วางเรียบร้อย เอาละ ต่อไปทำอะไร หาถังน้ำนะครับ มาลดน้ำต้นไม้ เอ้า แล้วเมล็ดข้าวเรา หาจากไหนนะ อ่า อันนี้เป็น pepper นะครับ อันนี้เป็น potato อันนี้เป็น mushroom ว่ะ ข้าวไม่มีว่ะทุกคน ข้าวหาจากไหนวะ <laughs> เมล็ดข้าวหาจากไหน สู ครับ generator small on workbench ครับเขาบอก อ่า generator small เฮ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้ถังน้ำนะครับ อันนี้เหมือนต้องใช้นะ อุ้ย แต่ไม้เราไม่ค่อยมีแล้วว่ะ ต้องไปล่าไม้มาเพิ่มนะครับเนี่ย นี่ผมยังไม่เห็นไอ้ generator small อะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองไปตัดไม้มาเพิ่มก่อนแล้วกันนะทุกคน ผมไม่เจอไอ้ generator small ที่เขาบอกใน ใน quest นะครับ ไม่เจอเลยจริงๆนะ ใน mission <laughs> ให้ craft generator small นะครับ ผมไม่รู้คืออะไรนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรายังมี mission ให้ craft อีกหนึ่งอย่างนะครับ นั่นก็คือไอ้เจ้าประตู warp นั่นเองนะฮะ หรือว่าเราจะต้อง warp ไปก่อนวะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย นี่เรา craft ได้นะครับ ประตู warp นะ จริงๆไม่ต้อง craft ก็ได้ มันอยู่ข้างบนนู่นนะครับ อยู่ข้างบนสุดนู่นนะ มีประตูอันหนึ่งนะครับ แต่ไหนๆก็ craft มาแล้วนะ เราจะต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ นั่นก็คือ เอามาวางไว้ตรงนี้ยังไงเล่า โอ้โห แล้วประตูใหญ่จัดเลยครับผม โอ้โห ประตูใหญ่มากครับ <laughs> งั้นไม่วางตรงนั้นแล้ววางตรงนี้แล้วกัน อ่ะ วางตรงนี้ วางตรงนี้ได้ไหม ปั๊บ ตบมือไปหนึ่งที แล้วก็สร้างประตูขึ้นมา โอ้โห อะไรมันจะง่ายได้ป่านนั้น โคตรเท่ ว่าแต่อันนี้มันใช้ยังไงวะเนี่ย ผมจะเอาข้าวไปใส่ได้ยังไง ผมต้องเอาน้ำมาใส่ก่อนใช่ไหม เออ ผมต้องเอาน้ำมาใส่ก่อนทุกคน ผมต้องไปสร้างไอ้ ไอ้นั่นน่ะ ถังน้ำเดี๋ยวก่อนนะ ถังน้ำ อืม ถังน้ำสร้างได้นะครับ สร้างมาก่อนหนึ่งถังแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันต้องใช้เยอะหรือเปล่านะ ว่าสร้างมาเยอะเดี๋ยวมันไม่ได้ใช้นะ <laughs> สร้างมาก่อนแล้วกันหนึ่งถัง แล้วก็เอาถังมา โอ้ หนึ่งถังมันได้มาสิบอันว่ะทุกคน เอาถังมาตักน้ำที่กดเก้า โอเค คลิกขวาครับผม โอ้โห ต้องตักทีละอัน โอ้ my god เออ ตักทีละอันว่ะทุกคน อ่ะ มาแล้วครับผม เอาน้ำมาลดน้ำต้นไม้ กดเก้า น้ำลด อุ๊ย เอ้า แล้วข้าวงอกเองเฉย เฮ้ย โอ้โห ลดทีสามแปลงก็ได้ว่ะ โอ้โห แบบนี้เองนะครับ แล้วเราได้ถังคืนมาหรือเปล่า ลดแล้วไม่ได้ถังคืนมาด้วยนะ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราคราฟใหม่ก็ได้นะ เฮ้ย แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เราไม่ต้องไปหาข้าวมาแล้ว ข้าวมันปลูกได้เองเลยว่ะ โอเค ถือว่าใช้ได้ว่ะทุกคน ผมเอาโล่ออกแล้วกันนะครับ เพราะว่าเหมือนกับ เหมือนกับไอ้นั่นมันต้องการโล่เราอะใช่ไหม อ่ะ โล่ copper นี่เนี่ย อันนี้มันต้องการโล่ copper ครับ แล้วก็ข้าวนะ เดี๋ยวผมเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จผมก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนผ่านไปในยุคของนี่ครับ เฮ้ย เราสามารถที่จะจับ monster ได้แล้วครับ นี่ มันมีเครื่องอะไรต่างๆ มากมายเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ การเปลี่ยนผ่านนะครับ ต่างๆ โอ้ นี่ครับ เครื่องเป็น chainsaw ครับ เอาไว้ตัดเก็บเกี่ยว โอ้โห เจ๋งมากเลยครับ ตังเราพอแล้วด้วยนะครับ สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านได้แล้วนะ ส่วนประตูนี้คือ ประตู teleport แน่เลยครับ มันเป็น มันเขียนว่า translation นะครับ นี่กดปุ๊บนะ เห็นปะจริงด้วยครับ เอ่อ เราสามารถที่จะไปได้โดยการใช้เงินหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ไม้อีกยี่สิบนะ ไปที่ไหนนี่ อันนี้เป็น enemy level แปด นะครับ ใน comment level สิบ เหมือนกันนะ สองเกาะนี้ อ่ะ ถ้างั้นสำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาเลือกดูแล้วกันนะครับ ว่าจะให้ผมไปเกาะข้างบนหรือไปเกาะด้านขวานะครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็เล่นกันมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็ไปตีบอสมาแล้วก็ตอนนี้ปลูกข้าวสำเร็จแล้วด้วยสิ โอ้ my god แล้วเก็บไงอะ เอาดาบเก็บเหรอ เอาขวานเก็บ เอาขวานเก็บว่ะ The fuck เออโหสุดยอดเลยครับ เอาขวานเก็บข้าว อ่ะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง LimpCK ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใน part หน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแวะไปเกาะอื่นกันดูบ้างนะครับ ว่าเกาะอื่นนั้นหน้าตาเป็นยังไง มีสัตว์ประหลาดตัวใหม่อะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน part หน้าแล้วกันนะครับ สำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ